ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ มาชมงัวพ่อเวสครับมื้อนี้ เป็นได้งัวเขามาใหม่แม่หนึง เป็นแม่ท้อง ในประมาณจักเดือนก็
เขาบอกว่า4 เดือน5 เดือนเขาไม่นี่แหละ
4-5 เดือนครับนี่ครับเป็นบราห์มันลูกผสมครับเนื้อหนังนี่ สุดยอดครับหนังหนา
สีแดง
ขาใหญ่แดงจึงครึ่งครับพี่น้อง
ผสมโตนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ผสมตัวครับสูงส่วนสูงหลายไปเลยเนาะ ส่วนสูงนี่ก็140ครับส่วนสูง นี่ครับเบิ่งเข้ายางครับเบิ่ง ผมก็ยางเข้าไปหาบ่ได้นั่งรถเข็นท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละครับเอายางอ้อมมาทางพี่มาพอเลย ครับ นี่ครับผู้ใดสนใจ ที่อยากได้ไปเป็น แม่บอกเข็ดแม่พันธุ์แต่ว่าตอนนี้เขาก็ท้องแล้วล่ะครับเป็นท้องผสมโต ประมาณ5 เดือน4 เดือน4 เดือน 4 เดือนกว่าครับนะครับ ความใหญ่ความสูงกับสมส่วนกันครับ เปิดนี่ไลฟ์ปันไดครับเปิดไลฟ์ปันได
67
เปิดไว้เพิ่นเปิดไว้67ครับตัวนี้
ต่อรองกันได้
เพิ่นว่าต่อรองได้ครับ ผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรครับเบอร์โทร
08 274 27 99
0827499133
133
ครับกะโทรมาบอกกับเพิ่น ต่อรองกับเพิ่นได้ครับเดี๋ยวเอายางนี่กันนะยางทางถ่ายมาให้เพิ่นเบิ่งถ่ายจักบาทกันนะ เบิ่งทางถ่าย หนัง
ถ่ายมาดักมั้งพี่เป็นหนาวมั้งพี่
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ เอาไปนี่ก็ ทาแตะมือควาดครับกินน่องแน่นอน ถ้าผู้ใดเอาไปสนใจก็ติดต่อมาผมก็จะเอาเบอร์โทรไว้ หน้าคลิปอีกเทื่อนึงครับ อันนี้ก็มาเบิ่งทั้งก้นทั้งถ่ายครับ
อำเภอเสนางตำบลสูง
ที่อยู่เพิ่นว่าก็อยู่บ้านโนนสูง อยู่ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับ คนกับงัวก็สูสีกันครับความสูง เอาข้างทางเอาหันหน้าไปทางพี่เบิ้งบัดนี่เบิ่งข้างทางอีก หันหน้างัวไปทาง นี่ครับ
ผู้จูงกับป้านบ่เคยจูงงัวนี่
ยับเอาอีกแน่มันไกลโพดเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งบ่สมส่วนนี่ครับ รับประกันท้องไหมวะครับตัวนี้รับประกันท้อง เป็นลูกที่เท่าไหร่ งัวแม่นี่
ลูกสองลูกสอง
สองลูกสอง
ลูกแรกเป็นตัวเถิกขายแล้ว
โอ้ลูกสองในท้องกันบ่ ตัวนี้ก็เป็นลูกสองในท้องครับ
ลูกแรกก็ขายอยู่กับนี้เนาะ
เป็นงัวลูกคอกครับเป็นงัวคอกบ้านบ้านบ่เป็นงัวตลาดหรอกครับงัวเจ้านี่เพิ่นหาแต่ งัวหูหูงัว น้ำเฮียน้ำซ่านพี่น้องเพิ่นมาเปิดมาแบ่งมาขายให้ พี่น้องครับนี่ครับผู้ใดสนใจก็ จังโทรมาเว้ามาต่อรองได้ครับเพิ่นเว้าง่ายครับพ่อเวทครับเพิ่นเว้าง่าย ถ้าให้ผู้หญิงเว้านี่แฮงคักครับโทรมาโหลดผู้หญิง พ่อเวทเพิ่นนี่ครับเจ้าของเพิ่น
มากิน ลูกชิ้นทอดพร้อมคือหมู่บ้านนี่บ่
มากินลูกชิ้นทอดเพิ่นพร้อมครับเพิ่นว่านี่ครับเดี๋ยวให้
แต่อุดรมากินลูกชิ้นทอดพร้อม
ชมประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่า มื้อนี้มีเปิดตัวหนึงครับมื้อนี้ ครับสนใจก็จังโทรมาครับครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนเซิงว่าน้ำครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
กินลูกชิ้นแล้วเมื่อดอกพ่อเวทบ่มีเงินซื้อดอกว่าซั่นโอ้ยกูละแขนมามันหมกหัวกูว่านี่